น้องแมวเหมียวมีพัสดุมาอีกแล้ว น้องแมววัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง เป็นพัสดุอาหารน้องน้องเหมียว มีทั้งเหมียวเล็กเหมียวใหญ่ ขออนุโมทนาสาธุส่งมาจากคุณโยม สุกัญญาเป็นเพื่อนของคุณโยมกชพร ส่งถึงหลวงปู่กิตอธิจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง เพื่อน้องๆเหมียววัดโป่งชัยขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกข์โศกโรคภัยคิดสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง สาธุสาธุสาธุ ก็ขอแจ้งข่าวให้ทุกคนทุกท่านได้สบายใจเนาะ ทุกท่านที่มีความรักความห่วงใยของน้องๆเหมียว ซึ่งขณะนี้หลวงปู่อยู่ภารกิจอยู่ด้านนอก แต่ก็ได้รับพัสดุซึ่งมีครอบครัวของนางสายันดูแลรับผิดชอบ เรื่องการดูแลน้องเหมียวให้อาหารป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยานะ ทำความสะอาดบ้านน้องเหมียว ก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมรับทราบข่าวสบายใจ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข ความเจริญมีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ
balance กันหมดคือมันเรียกว่าธรรมชาติมันให้มานี่มันสมดุลการเป็นทางการก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะครับที่จะเดือนนึงแล้วความหนาวยังไม่เห็นเลยนะแต่ถ้าใครอยากจะหนาวก็ต้องไปเหนือหน่อยโน่นภาคเหนือภาคอีสานเนอะนะแถวจังหวัดเลยเอ่ยแต่และเชียงใหม่